แตกเลยนะครับ กุฏิแตกเลยเพราะเขาอาจจะผ่อนรถผ่อนบ้านส่งลูกเรียนเขาก็มีเหตุผลของเขาอะนะหลวงพ่อก็เลยต้องมีเหมือนกึ่ง กาดเนี่ยนะครับเป็นทหารเป็นตำรวจมาเดินประกบเพราะไม่งั้นก็กระจกยังแตกได้
อื
อย่างอื่นก็แตกได้เช่นกัน
ม
ก็มีอย่างนั้นก็มีแต่ว่ามีแบบ เพื่อที่จะ ปกป้องตัวเองอะไรอย่างงี้ก็มีเช่นกันครับ ก็ทำได้แหละก็ทำได้แหละถ้าท่านมั่นใจว่าถ้าท่านยังไม่มั่นใจว่าท่านปลอดภัยก็อาจจะมีได้ครับหรือลูกศิษย์ลูกหาแต่ว่าถ้าจะดีสุดก็คือคุณงามความดีครับหลวงพ่อพยอมเดินไปไหนก็
ครับ
ไปรูปเดียวเดินโอ้เห็นท่านจะ70อย่างนี้เดินไม่ทันท่านนะครับ
ครับ
ฉายาท่านตั้งเองเลยนะพระเจ้าคุณจักกัง เพราะท่านทำงานทำงานทำงานเหมือนกรรมกรอ่ะ ก็เนี่ยฮะส่วนหนึ่งที่จะป้องกันตัวเองได้พระภิกษุสามเณรให้เหนื่อยทุกวันเลยทำนั่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นไม่มีเวลาจะไปแชทไปคุยไป ป้อล้อกับใครผมว่าตรงนี้ก็ป้องกันได้น้องเณรเรียน ทำวัดสวดมนต์ทำงานทำอะไรมันก็ไม่เหลือเวลาที่จะ ไปฟุ้งซ่านตรงนี้แล้วป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับแต่สำคัญที่สุดก็ใจเราแหละที่ต้องเป็นจอมยุทธในอะไร
ครับ
เป็นคนที่แข็งแกร่งก่อนครับ
อาจารย์ครับภายใต้ข่าวก็มีคนอยากแบบฟังความรู้บ้างอาจารย์
ครับ
อาจารย์อธิบายชั้นยศการปกครองของพระพอสังเขปได้ไหมฮะ
ได้ครับสูงสุดก็สมเด็จพระสังฆราชสั่งการมาที่สมเด็จนะครับหลายๆรูปหลายๆท่านนะครับแต่บางทีเขาจะเรียกเป็นองค์เลยนะสมเด็จเนี่ยนะครับก็สนองงาน นะครับหลังจากนั้นก็มีเจ้าคณะภาค นะเจ้าคณะภาคเนี่ยที่เราเห็นนั่นแหละเจ้าคณะภาคเจ้าคณะภาคยังโดนเลยนะเมื่อกี้เนี่ย เจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดจังหวัดก็โดนอีกนะครับปกติไม่ค่อยมีประวัติศาสตร์ชีวิตเขาบอกเป็นประวัติศาสตร์ไม่ใช่ชีวิตประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยนะครับที่มีเหตุการณ์ระดับเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอก็เหมือนไล่มาฮะจังหวัดอำเภอเจ้าคณะตำบลพอหมู่บ้านก็เจ้าอาวาสนะครับจริงๆกุฏิมีเจ้าคณะอีกนะครับจริงๆมีความปลอดภัยสูงนะหลายชั้นเลยนะถ้าเป็นเซฟเนี่ยโอ้โหแบบ เยอะมากเลย นะครับไม่รู้ว่าศัตรูนะครับจริงๆจะมีกรอนนะหาให้หน่อยสิอะไรนะไอ้วัวเขาอ่อน อะไรข้ามไปสนขวิดแต่ละทีจีวรขาดบาดกระเด็นอ่ะแต่ก่อนจะเป็นสำนวนเนี่ยลองในอาจารย์กูเนี่ยนะฮะ ลองดูมันจะมีกรอนนี่อยู่พระเณรจะได้ยินบ่อยผมก็เคยท่องได้แต่ว่าศึกมานาน3 ปีกว่าแล้วไม่ได้ท่องเลยลืมจำได้แต่ประโยคสุดท้าย มันขวิดแต่ละทีจีวรขาดบาดกระเด็นเนี่ยสีกากรเนี่ยเขาขั้นเป็นเขาเรียกโคเขาอ่อน เขาอ่อนเขาอ่อนแต่ว่า แข็งเหลือเกินนะครับขวิดทีนี่บอยท่าพระจันทร์ถึงขั้นโพสต์เลย บอยพระท่าพระจันทร์ที่ว่าแน่ยังแพ้สีกากรเพราะเขาเล่นพระแท้หมดเลย อย่างท่านกลับไปบวชอีกครับเอาอีกแล้วขอบคุณครับ
ฮะ
ช่วงนี้ไม่น่ากลับเข้าวงการครับ รอนานๆเลย
สถานการณ์รุนแรงอยู่
ผมเคยนัดไปแล้วเนี่ยตอน77หรือ88ผมจำตัวเลขไม่ได้ ตอนนี้ใช่ไหมโคเขาอ่อนนี่ใช่ไหม นี่แหละ วัวเขาอ่อนซ่อนเขาได้เงาอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ยินวัวเขาอ่อนซ่อนเขาได้เงาเสือได้เงาเสือหลายกว่าเสือเหนือกว่าสิงกระทิงนำมันประชิดหลงทางพระสัมอะไรเนี่ยนี่กรเหรอ เซถลาทับเขาอ่อน อันสีม่วงๆเนาะ
อ่า
อสรพิษคิดร้ายข้าไม่หวั่น ช้างตกมันประจันหน้าข้าไม่หนีแต่ข้ากลัววัวเขาอ่อนมาราวีมันขวิดทีจีวรขาดบาดกระเด็นนี่อันนี้เลย
เป๊ะ
กรอนนี้เลยครับโอภาพประกอบ หวือหวาด้วย เนี่ยครับอสรพิษคิดร้ายข้าไม่หวั่นโอ้ยงูเงี้ยวเขี้ยวขอช้างตกมันประจันหน้าข้าไม่หนีนี่ ออกแนวนั้นเลยแต่ข้ากลัววัวเขาอ่อน มาลาวีนัดแต่ละที4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนขวิดทีจีวรขาดเลยบาดกระเด็น โอ้ชัดเจนมากเลยครับได้ยินกรนี้มาตั้งแต่เป็นสามเณรปีแรกๆเลยครับ ก็ มาเห็นภาพชัดก็นี่แหละ
ครับ
ตอนอายุ46จะ47นี่แหละ
มีถามประสบการณ์ส่วนตัวอาจารย์มาเคยมีวัวแบบเนี้ย
ครับ วัวเขาอ่อน
พุ่งเป้ามาหาอาจารย์บ้างไหมตอนที่บวชอ่ะ
เฮ้ยผมก็ไม่ขี้เหร่นะดูแล้วเนี่ย พอได้อยู่นะ ข้อเสียผมที่สาวๆเขาไม่ชอบก็อาจจะพูดมาก <laughs> เคยเล่าแล้วแหละที่ไปที่ไหนเขาก็ยังไม่หยุดพูดอีกเขาท่านเคยหยุดพูดเรื่องเนี่ยเขาน่าจะรำคาญนะครับสองบางทีบางครั้งมันจะเหมือน LGBTQ หน่อยผมบางทีนิ้วกระดกถ้าจีวรผมจะชอบรวบจีวรแล้วนิ้วมันจะไปอย่างเงี้ย รวบลูกบวบจีวร ปรืบใช่ใช่ไหมอะไรเงี้ยมันจะมีความคล้ายแบบนั้น ไม่หล่อไม่เท่ไม่ละมุนไม่พูดน้อยเหมือนเพื่อนปท9เหมือนอะไรอย่างเงี้ย พอสึกไปโอ้โหเป็นครูบาอาจารย์แล้วก็ มีลูกมีอะไรน่ารักเลยแล้วเรียบร้อยด้วยนะคือดูยังไงก็เป็นเจ้าวาดต่อ แต่ว่า ก็ด้วยความละมุนเรามันดื้อเรามัน บางทีคำพูดหลุดไปหยาบคายก็มี ดูรั่ว <laughs> ดูรั่ว สนุกเกินอะไรเงี้ยมีคนวิเคราะห์ผมอยู่เลยครับว่าบางทีดูเยอะไปล้นไปก็เลย โชคดีครับโชคดีวัวเขาอ่อนก็เลยหันไปทาง กุฏิอื่นคณะอื่นนะครับ
อาจารย์ก็คือไม่เคยมีเฉียดเฉียด
สบตาผมพยายามนึกอยู่นะว่ามีใครสบตาผมแล้วแบบส่งตาปิ้งปิ้งท่านสมปอง มาเป็นผัวฉันเถอะอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยผมนึกขึ้นได้แล้ว มีแม่ไม้คนหนึ่งนะตอนผมเป็นเณรเล็กๆนะผมเป็นเณร15 16ด้วยซ้ำเอาปิ่นโตมาถวายเลย เป็นกุฏิแล้วกุฏิเราใกล้ที่รับสังฆทานคือญาติโยมเยอะอยู่แล้วเป็นกุฏิไม้แล้วอยู่ ติดกันกุฏิแฝด4กุฏิ1 2แล้วก็เว้นหน่อยแล้วก็1 2ก็ประเคนเราก็รับปกติเนี่ยครับสักหน่อยถาม ท่านชอบดิฉันไหม คนถามประมาณ50ครับผม15ผมควรตอบว่าไงดี เจริญพรโยมแม่ เพื่ออะไรเนี่ยโอ้โหมีอันนี้มีจริงๆครับไม่ได้แต่งคำพูดมานะครับไม่ได้แต่งเรื่องด้วยมีเนี่ยนี่ไม่ดีดูอยู่นะเนี่ย <laughs> นะครับผมมันโอ้ แต่ถ้าเกิด16 17ก็ แต่แล้วเณรอิทธิสัทโธเสียงผู้หญิงหรือเปล่า อาจจะได้ผมห่วงเรียนครับห่วงเรียนกลัวเรียนไม่จบมากเลยเพราะว่าเราไม่เรียนทางโลกแล้วเนาะเรามาเป็นเณรแล้วเรียนบาลีนักธรรม แล้วก็เข้ามาเรียนมหาจุฬาอะไรเงี้ยโอ้มหาจุฬาผมก็ดังช่วงนี้ <laughs> นะครับ ก็เป็นคนกลัวเรียนไม่จบเพื่อนที่ออกไปเราก็จะแบบเฮ้ยเราเก่งกว่านะเราอยู่ได้เราได้เรียนต่อเพื่อนไปทางอื่นแล้วไงแต่เพื่อนที่ออกไปประสบความสำเร็จก็เยอะนะครับแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ได้เรา เรียนได้จริงๆผมมีความดื้อความอะไรบางอย่างที่เคยคุยกับเพื่อนที่เป็นฆราวาสตอนเราเป็นพระว่าจริงๆน่าจะสึกก่อนนะมีความดื้อมีความซนมีความ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นดื้อๆอยู่นานเรียบร้อยเรียบร้อยพูดเพราะสำรวมเจ้าวาดรูปต่อไปแน่ๆเอาไปแล้วสึกแล้วแต่สึกแล้วนะครับสึกก่อนสึกอะไรค่อยเป็นครูบาอาจารย์เฝ้าหอพัก ผู้จัดการร้านอาหารโอ้มีหลากหลายครับก็ไปเป็นคนดีของสังคมในระดับหนึ่งอาจจะเท่าๆบ้างวัดก็เข้า เรื่องเล่าเช้านี้ก็มีบ้างนะครับ หลีกเลี่ยงไง
อืม
ครับ
อาจารย์อีกคำถามหนึ่งที่คนสงสัย
ครับผม
มันเป็นข่าวดังแบบนี้เนาะแต่สึกปุ๊บก็คือเหมือนบริสุทธิ์เลยไม่ได้มีความผิดอะไร
ครับ
ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติอาจารย์คิดยังไงครับกับเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็โอ้โหกระทำขนาดนี้มีคลิปขนาดนี้แต่สุดท้ายสึกปุ๊บก็คือไม่ได้เอาความผิดอะไรใดๆได้
ครับ ครับได้ยินแว่วๆมาว่าทางลาวนี่ก็ถ้าปาราชิกนี่สึกไปติดคุกนะครับ
ฮะ
ของไทยเราก็สึกก็ถือว่าร้ายแรงสุดแล้วประหารเอาโอโตเต ร้ายแรงสุดแล้วเป็นผู้แพ้แล้ว ก็อาจจะแก้ที่กฎหมายนะครับเห็นแว่วๆเห็นผ่านตาในบ้านฟ้าว่าเหมือนจะต่อไปอาจจะมีความผิด เหมือนพี่น้องฝั่งสปป.ลาวว่าถ้าปาราชิกอาจจะต้องติดคุกติดตารางได้
บ้านเราก็จะผ่านกฎหมายอาจารย์มันจะอยู่ในชั่วชีวิตเราไหมอาจารย์
ผมว่าไม่อยู่ในช่วงชีวิตเรา อันนี้ผมเดาเลยนะไม่อยู่ในช่วงชีวิตเราน่าจะเป็นช่วงรุ่นลูกรุ่นหลานเรานั่นแหละผมว่านะถึงจะเกิดขึ้นได้
คือสึกแล้วก็สบายตัวเลยอาจารย์สึกแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติสึกแล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบกับชีวิตอะไรเลยอย่างเงี้ยทำไมบ้านเรามันเป็นอย่างเงี้ย
ด้วยวินัยสงฆ์เท่านั้นด้วยกฎหมายก็เท่านั้นครับก็ถ้าเราเคารพกฎหมายเคารพตรงนี้มันก็อยู่แค่นั้นก็มีทางเดียวก็คือต้องไปเพิ่มกฎหมาย ตรงนี้นะครับอาจจะจำนวนลดลงแน่ๆแหละครับก็พระหนุ่มเณรน้อยก็อาจจะ อยู่ยากขึ้นนะอะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับว่าก็ต้องอยู่ยากขึ้นนะครับบาทหลวงไม่ค่อยเยอะครับ ศีลก็น้อยที่ผมเคยเล่าครับ3ข้อจนบริสุทธิ์เป็นผู้รับใช้ แต่ว่าคุณภาพนะก็คุณภาพมากทำงานด้านสงเคราะห์ด้านโรงพยาบาล
อืม
ชาวเขา การศึกษาเยอะมากเราจะไปเวนั้นก็ได้นะครับไม่เน้นปริมาณก็ได้แต่ว่าถ้าอยู่ก็ ทำยังไงจะมีระบบที่ป้องกันแต่สิ่งที่ป้องกันตัวเองได้ดีสุดพระหนุ่มเณรน้อยหรือโมตอนนี้ไม่ใช่พระหนุ่มเณรน้อยละไม่ต้องใช้คำนี้ละพระทุกรูปหลวงปู่หลวงตาเจ้าคณะใหญ่สุดเจ้าคณะ
ครับ
จังหวัดนั่นโน่นนี่ก็ ต้องดูแลใจตัวเองให้ได้ไม่ใช่แค่หิวใจญาติโยมนะครับต้องมามีเกราะป้องกันจิตใจ จริงๆแล้วล่ะแล้วต้องจริงจังมากๆแล้วล่ะนะครับอย่ามานั่งมาก ฉันน้ำปานะแล้วก็ระวังนะนารีพิฆาตเขาก็จะใส่น้ำส้มนะ โหหลวงพ่อเล่าให้ฟังจำได้เลยเนี่ย นะครับแล้วก็นี่แหละก็นั่นแหละทิศอาจละตอนนี้ เทศดูดีเลยก็ตอนเนี้ย ก็ต้องสอนตัวเองด้วยบอกตัวเองด้วยแล้วก็ระวังตัวเองให้ดีอาจจะต้องป้องกันกันแล้วกันนะครับอาจจะรูปแบบของกุฏิอาจจะต้องมองเห็นกันชัดไม่มีมุมอับ ไม่มีมุมที่จะรับสายตา อาจจะต้องเข้าสู่เวนี้แล้วล่ะเนี่ยผมใช้ศัพท์สมัยใหม่เกินไปเนาะ เข้าสู่ระบบนี้แหละครับที่จะปกป้องกันและกันได้ต้องมีอย่างนี้แหละครับพระเนตร
อาจารย์ครับตอนนี้เชื่อว่าประชาชนเนี่ยกลุ่มใหญ่ๆเลยต้องต่อว่าต่อขานแค้นกับพระเหล่านี้นะอลัชชีเหล่านี้ที่ทำแบบนี้ได้ยังไงกับศาสนา
ครับ ครับ ครับ
แต่ในมุมของอาจารย์สมปองอ่ะมันจะมีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือมุมของการให้อภัยมุมของการให้โอกาสอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เริ่มจะมีคนคิดแบบนี้นะอาจารย์
ครับ
เราจะสามารถที่จะให้อภัยบุคคลเหล่านี้ได้ยังไงเราจะให้โอกาสบุคคลเหล่านี้ได้ยังไงถ้าในมุมของพระศาสนาครับ
ครับเอาอันดับแรกก่อนช่วงแรกก็ได้เลยครับตามความรู้สึกเลยอยากเหยียบย่ำซ้ำเติมอยากว่าอยากอะไรได้ระบายอ่ะได้ระบายเหมือนบางคนเครียดเขาจะมีโยนแก้วใช่ไหม ของเราก็ได้ครับโยนคำพูดสบถบ้าง อะไรบ้างระบายออกมาระบายออกมาปู่ย่าตายายก็อยากจมอยากหยังก็เว้ามาโลดโอ้ยก็เป็นจังสันโอ้ยจะได้เด้ศูนย์เนี่ย แสดงความรู้สึกออกมาได้เลยครับพอเราได้ระบายออกแล้วอ่ะมันจะใครแน่ครับมันจะค่อยยังชั่ว หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มมาเฮ้ย ผมไปเทศในเรือนจำบ่อย ผมไม่ใช้คำว่าสาธุชนแน่ๆครับคุณเคนโดและทุกท่านนะเจริญพรสาธุชนทุกท่านสาธุชนสาธุชนแปลว่าคนดีครับ ถ้าดีเขาคงไม่มาอยู่ในเรือนจำนะครับเจริญพรสาธุชนทุกท่านก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าทำผิดถึงมาอยู่ในเรือนจำแต่ จะมีหน่วยงานได้ให้โอกาสเยอะมาก มีทั้งผู้พิพากษาสมทบนึกออกไหมครับผู้พิพากษาสมทบคือเศรษฐีใจบุญคนที่ประสบความสำเร็จแล้วมาเป็นผู้พิพากษาสมทบเขาจะไปเวให้โอกาสอย่างเดียวเลยครับเวให้โอกาสเวให้กำลังใจเอาดาราเอานักร้องไปร้องเพลงให้กำลังใจฮิวใจเขากล่อมเขาให้ไปสู่ทิศทางที่ดีผมไปเวนั้นไปเทศในลักษณะนั้นไปเทศเพื่อเฮ้ยผิดพลาดไปแล้ว ต้องยกตัวอย่างองคุลิมานนะครับ999 คนที่จัดการไป ผมว่าผมชอบพูดอย่างนี้บ่อยถึงจะเสี่ยงก็ตามถ้าพระพุทธเจ้าอยู่ในยุคนี้เนี่ยโดนด่านะครับ คนที่ทำให้คนไป ตกไปผมใช้ศัพท์ไหนดีที่จะไม่อันตราย999 คนเนี่ยอุ้ยบวชให้ยังไงเนี่ยทำไมถึงบวชผมว่าตอนนี้ถ้ามีคอมเมนต์เนี่ยโอ้หนักเลยครับ ทำให้พระองค์ต้องให้โอกาส แล้วย้อนอดีตด้วยนะว่าเขามีบุญบารมีเก่าท่านองคุลิมาเนี่ยนะครับมีบุญบารมีเก่าที่สร้างมาแล้ว999 คนนั้นนะเคยมีโอ้ยบาปกรรมทำกันมาก่อนก็คือเต่าบ้านใช่ไหมครับเต่าเรือนเขาเรียกเต่าเรือน ชาวประมงเรืออับปางแล้วเต่าเรือนเนี่ยก็ไปโอ้โหให้อยู่บนหลังเต่าเรือนก็คงเป็นเหมือนบ้านจริงๆครับ ตัวใหญ่ๆพอถึงฝั่งปุ๊บแทนที่จะขอบคุณเต่าครับบูชาเป็นเต่าง่อยเต่าง่อยไม่ครับจัดการเต่า แบ่งเป็นบ้านเขาเอิญเป็นแบ่งเป็นพูดไหม แบ่งเป็นชิ้นส่วนได้ 1,000 แล้วก็เอาไป ไม่แน่ใจว่าขายหรือแจกในหมู่บ้าน ก็มีคนกินไป999คน มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไม่กินไม่ชอบไม่กินเนื้อเต่าไม่ชอบสงสารเขาพ่อแม่จะพยายามเอายัดใส่ปากก็ไม่กิน เนี่ยครับชาติไป ทำร้ายกันไปทำร้ายกันมาจนชาติสุดท้ายเด็กผู้หญิงคนนั้นที่ไม่กินเนื้อเต่าเรือนตัวนั้นเนี่ยก็คือแม่ขององคุลิมาน คนที่องคุลิมานจัดการไปก็คือคนที่กินเนื้อเต่าเรือนตัวนั้น นี่ย้อนไปอย่างนั้นเลยนะครับเขาย้อนไปอย่างนั้นเลย เนี่ยเห็นไหมพระพุทธเจ้าใครจะไปรู้ประวัติอย่างนั้นโอ้โหย้อนไปขนาดนั้นคนปกติจะรู้ไหมคนธรรมดาอย่างเราไม่รู้ยิ่งถ้ามาเกิดยุคนี้โอ้โหผมว่าโดนหนัก แต่ทำไมพระองค์ให้โอกาส เราหยุดแล้วเธอสิยังไม่หยุดเราหยุดจากความชั่วทั้งปวงแล้วเธอสิยังไม่หยุด เพราะว่าเขามีบุญบารมีที่จะได้เป็นพระอรหันต์มาพูดกับคนยุคนี้เนี่ยผมว่าเถียงกัน ยาวออกผลกระแสนี่ ผมว่าจะไปทางไม่เห็นด้วยเยอะกว่า แต่พระองค์ยังให้โอกาสเลยงั้นเวลาเราไปเรือนจำเราก็ จะพูดแบบนี้กับคนที่อยู่ในเรือนจำหลังๆก็มีทั้งห้องสมุดมีทั้งให้เรียนตรีเรียนโทไม่แน่ใจว่าอนาคตจะถึงเอกบางคน ไปคิดได้มีพี่ผมคนนึงรู้จักกันไปสอบแทนเขาครับออกข่าวเลยติดคุกเลย แล้วแกก็ไปคิดได้ในเรือนจำครับว่า บ้าเราจะไปสอบแทนคนอื่นทำไมอ่ะเราเก่งขนาดนี้เราติวไปเลย ก็เลยติวครูบาอาจารย์ ติวสอบครูครับตอนนี้แกรวยมาก นี่คืออดีตคนที่เคยติดคุกออกข่าวด้วย นะครับ ไปสอบแทนเขาทุจริตอ่ะ แล้วพอชดใช้กรรมในเรือนจำออกมาแล้วถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วครับเขาชดใช้กรรมแล้ว แกเปิดอบรมครูบาอาจารย์สอบครูตอนนี้มีโรงแรมร่ำรวยเป็นหน้าเป็นตาของโอ้ศิษย์เก่าที่ผมเคยอยู่เลยครับเห็นไหมฮะเขาก็สามารถที่จะพลิกชีวิตได้ ยิ่งเนี่ยมุมนึงอ่ะน่าเอ็นดูนะเขาแบ๊วนะ เหมือนที่เมื่อกี้คุณเคนโอบอกทำไมดุด่าว่ากล่าวผมลืมตอบปัดไม่ คือท่านถนัดในการสั่งครับสั่งนั่นสั่งนี่ผมเคยเห็นพระที่ ไปฉันนะผมเป็นเณรไปแจมกับพระด้วยเนี่ยแต่ต้องนั่ง คนละวงเนี่ยนะชอบดุโยมเวลาโยมทำอะไรไม่ถูก ปีหนึ่งโยมจัดงานอย่างเงี้ยสักครั้งหนึ่งสองครั้งงานขึ้นบ้านใหม่อย่างเงี้ยครั้งเดียว งานแต่งก็อาจจะครั้งเดียวนะบางคนอาจจะ 2-3 ครั้งแล้วแต่ นานๆเขาจัดทีครับในขณะที่ท่านไปทุกเสาร์อาทิตย์ไปโอ้โหเดือนหนึ่ง4 รอบ 5 รอบบารมีมากไปเป็น10 รอบต่อเดือนท่านชำนาญทุกขั้นตอนแล้วพอโยมสั่นโยมทำอะไรแล้วท่านก็ดุอ่ะ โยมแล้วที่ทำไมไม่ถูกนะ เราเป็นเณรนะตอนนั้นเรายังรู้สึกหลวงพ่อก็โยมนานๆทำทีใครจะไปจำขั้นตอนได้เหมือนท่านล่ะครับบอกเขาดีๆก็ได้ผมเป็นพัตตุเทศพัตตุเทศคือ พระที่จัดคิวไปงานนะครับ ผมจะถามโยมว่าตอนนี้เป็นเณรด้วยซ้ำ โยมขี้อยู่คู่นี้นะงานมงคลจำนวนขี้นะ5 รูป 7 รูป 9 รูปโยมขึ้นบ้านใหม่ต้องไม่5ก็7ก็9โยมเอา9นะ ถ้างานอวมงคลคู่นี้ก็คืองานหนีจากโลกนี้ไปก็4 รูป 8 รูป 10 รูปอะไรเงี้ย โยมมีอุปกรณ์หรือยัง ไม่ต้องไปซื้อนะจะซื้อนี่หลายหมื่นเลยนะโยมไปเนี่ยไปบูชาตรงพัสดุเนี่ย เขาก็จะมีไว้อยู่หรอกว่า500 1,000 2,000ยืมมากยืมน้อยโยมไม่ต้องไปซื้อเป็นหลายหมื่น กลับมาจากไปฉันแล้วพระก็มาคุยกับผมหลวงป้อง ทำไมไม่บอกอ่ะบอกอะไรครับโยมเขาอยากให้สมปองไปด้วยอ่ะ ทำไมครับก็เขาบอกพระรูปนั้นเขานึกว่าเป็นพระนะเพราะเราก็เป็นเณรโตแล้วแนะนำดีมากเลย เราก็แนะนำตามหน้าที่เราอะว่าโยมนิมนต์ถูกไหม ของไม่ต้องซื้อ มันก็เป็นเหมือน service mind โดยปริยายครับแต่เราไม่รู้คำนี้หรอกตอนเป็นเณรอะเราก็แค่แนะนำให้โยมได้รู้ เห็นไหมฮะก็บอกเขาดีๆแต่ว่าที่คุณเคนโดถามว่าพระทำไมท่านแสดงอารมณ์ว่าท่านใหญ่สุดในวัดไงท่านสั่งได้ทุกคนสั่งได้ทุกรูปก็เลยชินกับการที่เฮ้ยผมไม่รู้เรื่องแล้วไงสั่งแล้วต้องทำให้ได้ อาจจะบ้าอำนาจหน่อยครับถ้าพูดตรงๆนะครับถ้าใช้คำแรงไปก็ขออภัยแต่ว่ามันเป็นลักษณะนั้น ก็เลยมีอาการแบบนั้น ทีนี้ย้อนกลับมาตรงที่ ให้โอกาส ผมว่าการให้โอกาสคนเป็นสิ่งสำคัญมากคนที่เขาทำผิดไปอยู่ในเรือนจำนะทำผิดแน่ๆครับบางคนทำผิดซ้ำซ้อนด้วย ทำไมยังให้โอกาส เพราะโอกาสมันเป็นสิ่งสำคัญหลวงพ่อพยอมก็เคยบอกว่า ออกจากเรือนจำมาก็ มาอยู่นี่ได้ถ้าเป็นคนดี ตั้งใจเป็นคนดีจริงๆนะตั้งใจทำงานจริงๆมาอยู่กับอาตมาหลวงพ่อจริงๆท่านมีคำพูดกับพระเลยนะครับเวลาท่านไปอบรมที่วัดประยุน ถ้าพระรูปไหน ขยันทำวัดสวดมนต์เช้าเย็น ขยันทำงานทำกิจของสงฆ์แล้วเจ้าอาวาสยังไม่ชอบ มาอยู่วัดผม คือคำพูดท่านแปลได้ว่าไงครับคือถ้าดีขนาดนั้นน่ะใครเขาจะไม่ชอบ <laughs> ทำวัดสวดมนต์ทำ กิจของสงฆ์ทำหน้าที่เรียนหนังสือนั่นโน่นนี่ทำงานให้วัด <laughs> เขาก็ต้องชอบไปแล้วการพูดอย่างนี้คือ ถ้าท่านดีขนาดนั้นน่ะเขาต้องให้อยู่อยู่แล้วล่ะแต่ถ้าดีขนาดนั้นจริงๆนะจริงๆด้วยนะ ไม่มีอย่างอื่นเคลือบแฝงนะแล้วเขายังไม่เอา มาอยู่วัดสวนแก้วเลยมาอยู่วัดผมเลย นะครับจำคำพูดหลวงพ่อได้เลย นั่นก็หมายความว่าอย่าไปมองที่